สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปนะคะเป็นสารจากจักรวาลนะคะจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ แล้วก็นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณเนี่ยได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะยูมิสับไพ่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็นี่คือไพ่แล้วก็สารจากจักรวาลนะคะที่กำลังจะบอกกับคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ไพ่ใบแรกก่อนนะคะไพ่ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่6เหรียญนะคะ แล้วก็ใบที่2เนี่ยจะเป็น The Empress นะคะ แล้วก็ใบที่3เนี่ยจะเป็น King of Pentacles นะคะ หรือว่าราชาถือเหรียญนั่นเอง แล้วก็ในส่วนใบที่4ค่ะ คุณได้เป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ คุณได้เป็นไพ่2เหรียญนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่ม ดูกันเลยนะคะ ว่าจักรวาลต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับพลังงานภาพรวมเนี่ยของหน้าไพ่เนี่ยดูจากหน้าไพ่นะคะ โอ้สี สว่างเรืองรองนะคะ แล้วก็ไพ่เหรียญขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะคะ พลังงานภาพรวมของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ บางท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยยูมิรู้สึกว่าอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ The Empress ขึ้นนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ผู้ที่อยู่ในลัคนาเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ในด้านของการงานยูมิมองว่าในส่วนของใครที่กำลังมองหางานอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการที่จะทำงานกับบริษัทต่างชาตินะคะ หรืองานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศเนี่ย ไพ่ The Emperor ขึ้นนะคะ ถ้าคุณไปสมัครงานมาเนี่ย มีโอกาสสูงที่คุณจะได้งานนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคนที่เขาสัมภาษณ์คุณเนี่ย เป็นผู้ชายที่มีอายุนะคะ ลักษณะดังตามหน้าไพ่เลยเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะ ที่เขาจะถูกใจคุณ แล้วก็คุณจะเป็นแคนดิเดตที่ได้รับการ เข้าทำงานนะคะ เพราะว่าขึ้นคู่กันกับไพ่3ถ้วยนะคะ อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ เกี่ยวกับด้านการงานให้คุณเนี่ยได้เฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็งานนี้เนี่ยที่คุณจะได้นะคะ จะนำความมั่งคั่งมั่นคงมาให้กับคุณนะคะ เพราะว่าในส่วนของไพ่คิงเหรียญขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่นะคะ มีความรู้สึกว่า บางท่านเนี่ยอาจจะเปิดกิจการใหม่หรือว่า มีแผนที่จะเปิดหรือว่าตอนนี้เปิดไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์ค่ะที่จะได้เฉลิมฉลองนะคะ อาจจะเป็นยอดขายนะคะ หรือ มี partner ใหม่ๆนะคะเข้ามาแล้วก็จะได้ร่วมกันฉลองความสำเร็จฉลองในส่วนของผลประกอบของกิจการนั่นเองนะคะแล้วก็ไพ่2เหรียญขึ้นด้วยเนี่ยมีรู้สึกว่าบางท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะอาจจะไม่ได้ handle ที่ เป็นของธุรกิจเดียวนะคะอาจจะบางท่านอาจจะเปิดร้านอาหารด้วยนะคะแล้วก็อาจจะทำธุรกิจเสื้อผ้าควบคู่กันไปด้วยประมาณนี้นะคะก็คืออาจจะมีต้อง handle มากกว่า2กิจการขึ้นไปถ้าถามว่าจะราบรื่นไหมนะคะ3ถ้วยขึ้นแบบนี้นะคะราบรื่นแน่นอนแล้วก็ สามารถที่จะ handle ได้ดีนะคะแล้วก็ งานที่ท่านทำอยู่เนี่ย จะนำความมั่งคั่งมาให้กับท่านนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะหน้าไพ่คือขึ้นดีมากเลยนะคะมีไพ่เหรียญขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะคะ มีมองว่าคุณจะได้รับเงินหรือว่าโชคลาภเนี่ยอาจจะมีคนมาเปย์คุณนะคะตามหน้าไพ่เลยนะคะอาจจะได้รับการเปย์นะคะได้รับการ support นะคะซึ่งตอนนี้บางท่านอาจจะคบหากับ ชาวต่างชาติอยู่นะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้แล้วก็ชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยที่กำลังคบหาอยู่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีพื้นฐานทางการเงินที่ดีนะคะพร้อมที่จะสนับสนุน support คุณนะคะ แต่ว่าในส่วนของบางท่านที่เป็นผู้ชายเนี่ย อาจจะได้รับการเปย์จากนะคะหน้าไพ่ขึ้นนะคะอาจจะเป็น partner หรือคุณผู้หญิงที่เขามีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีความมั่งคั่งมีกิจการงานของตัวเองมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่มากมายเหลือเฟือล้นเหลืออยู่แล้วนะคะและคุณจะได้รับการเปย์การ support การสนับสนุนจาก สุภาพสตรีท่านนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านความรักนะคะใครที่มองหาความรักอยู่นะคะก็เป็นไปได้ว่า จะมีคนเข้ามานะคะลักษณะของคนที่เข้ามานะคะตามหน้าไพ่เลยมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นคนทางไกลหรือว่า อาจจะเป็นถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะเป็น ผู้ชายนะคะที่มีลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะมีอายุดูภูมิฐานนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีพื้นฐานทางการเงินที่ดีนะคะแล้วก็มีความมั่งคั่งและเขาเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนคุณนะคะพร้อมที่จะ support ทางด้านทางการเงินให้กับคุณนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ผ่านเข้ามาแล้วคุณเป็นผู้ชายนะคะก็จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนนะคะการ support ค่ะจากลักษณะของ สุภาพสตรีนะคะที่ มีความมั่นคงมั่นคงอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความจิตใจดีนะคะมีความเป็นแม่พระนะคะแล้วก็ ในส่วนของสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ย ก็คือเขาจะสนับสนุนคุณนะคะ เปย์คุณในด้านของการเงินได้อย่างดีทีเดียวนะคะ ซึ่ง ท่านใดที่เป็นผู้ชายนะคะ ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ย เป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณมีดวงที่ได้ชื่อว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ และทั้งหมดก็เป็น สารทั้งหมดนะคะ จากจักรวาลนะคะ ที่อยากจะบอกกับคุณในช่วงนี้นะคะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ อยากให้ คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ยูมิด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ยูมิไปแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย